สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
ในวันนี้ทั้งสองพิธีกร ซึ่งก็ได้วุ้นเส้นท่าเรือของป๋าอัมพลของดีของเด่นมาเป็นโจทย์ และสำหรับผู้ที่มาร่วมประลองฝีมือในการปรุงวุ้นเส้นท่าเรือให้อร่อย นั่นก็คือทีมกุ้งสดนำทีมโดยป้ายา จันยาแก้วใจ และป้าน้องนพพรคงมนัสที่นำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น มาเป็นจานที่ใช้สู้ศึกในครั้งนี้ ส่วนอีกหนึ่งทีมพี่ภูลำพูแสวงทรง และพี่เผยสาธุรัตน์มาในทีมที่มีชื่อว่าเส้นเหนียว ก็ของงัดเอาตำรับอาหารที่ทำจากวุ้นเส้น ที่บอกว่าเป็นเมนูถนัด เพราะทั้งทำกินเองและทำขายด้วยเมนูผัดไทยวุ้นเส้น ทีมไหนจะปรุงอาหารจากวุ้นเส้น ได้ออกมาถูกอกถูกใจคณะกรรมการที่รอชิมกันอยู่ ก็ต้องไปติดตามชมกันต่อนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รายการท้าชนก้นครัวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นเบรกที่เราจะมาเฟ้นหา
ท้าชนก้นครัว ค่ะ
พ่อครัวแม่ครัวฝีมือดีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้าตะหลิวทองคำไปครอง
และวัตถุดิบในวันนี้ค่ะก็คือวุ้นเส้นแต่วันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าทีมไหนจะแพ้
ครับ โอ้โห
ทีมไหนจะชนะ
โอ้โหไม่ค่อยคุยเลยเดี๋ยวเชิญออกมาเลยดีไหม
ไม่คุย อ่ะเชิญทั้งสองทีมออกมาด้านหน้าเลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับทั้งสองทีมครับมาเลยโอ้โห
เอามานี่เล ย ออกมาก่อนชนะก่อนหนูยัดเงินใต้โต๊ะมาด้านหน้านี่เลยค่ะมาด้านหน้าข้างๆหนู
วันนี้ มากันข้างๆผมนี้เลยครับ
ทีมเริ่มขำยัดเงินใต้โต๊ะ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ
อ่ะอย่ามาค่ะอย่ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองทีมนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับทีมของหรูนะครับใช้ชื่อทีมว่าทีมกุ้งสดถูกต้องไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถูกค่ะ
เอานะครับก็วันนี้มีคุณจรัญญาแก้วใจหรือว่าป้ายา
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งท่านครับคุณนพพรคงมนัสหรือว่าป้าน้องนะฮะวันนี้
ค่ะ
วันนี้
เรามาในเมนูอะไรครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานี่ไม่ธรรมดายังไงครับเนี่ย
ค่ะ
สั่งพิเศษไง
คือ พิเศษไงคะ
พิเศษเลยพิเศษนี่ใส่กุ้งเยอะหรือว่าวุ้นเส้นเยอะฮะ
ใส่กุ้งเยอะวุ้นเส้นเยอะเพราะทำจากโรงงานวุ้นเส้นค่ะ
โอ้ยดูเบาๆกุ้งอบวุ้นเส้นธรรมดามาดูทีมนี้บ้างทีมนี้เนี่ยชื่อทีมว่า
ผัดวุ้นเส้นผัดไทยค่ะ
ชื่อทีมเส้นเหนียวเมนูวุ้นเส้นผัดไทยมันเป็นมุกไง
เอามันเป็นมุกใช่ไหม
มันเป็นมุกคือถ้าเล่นถูกมันก็ไม่ขำไง
ถามอีกทีดิ
อย่าไม่เอา
<laughs>
<laughs> วันนี้ชื่อทีมว่าเส้น
เส้นเหนียวค่ะ
เส้นเหนียว
รสอะค่ะ
อ๋อ
วันนี้ค่ะอยู่กับแม่ครัวสองสาวสวยใสไม่ไร้สมองเหมือนเจ้าของเลย เหมือนพลอยแล้ววันนี้ค่ะคุณลำพูแสวงทรงหรือว่าพี่ภูใช่ไหมคะ
ครับ พี่โพ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคุณเผยสาธุรัตน์หรือว่าพี่เผย
ครับ พี่
ค่ะ
วันนี้ถามความมั่นใจนิดนึงค่ะวันนี้ถ้าเกิดให้เต็มร้อยเนี่ยพกมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
เผย
เต็มร้อยเลยค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
100%ค่ะ
รอดอะค่ะ
100% รู้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหนอะ
เดี๋ยวผมมีกองเชียร์
จริงเหรอ
ถามหน่อยครับกองเชียร์ครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ อ๋อ
น่ารักเชียร์
โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือ
ค่ะ
น้องๆแต่ละคนนี่เราคัดไซส์กันมาเลยนะ
ให้อยู่ระดับเดียวกันนั่งเก้าอี้ปุ๊บหัวไม่มีเกยกันเลยนะ
ไซส์กระเป๋ามากันหมดทุกคนเลยนะฮะน่ารักเอ้า
ว่าเหรอ
เดี๋ยวถามหน่อยวันนี้ของเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% ค่ะ
100% เลย
100% อันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเป็นคุณป้าแต่เต็มที่อันนี้เป็นฮะ
เอาเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอาน้ำขิงสักถ้วยไหมฮะ
<laughs> ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่ะถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองทีมประจำที่เลยค่ะ
เชิญเลยครับประจำที่เลยครับ
ที่เดิมเลยค่ะด้านหลังนู้นเลยอ่ะ
นะฮะ เมื่อกี้ถามน้ำขิงสักถ้วยไหมไม่ต้องใช้ฮะรุ่นนี้
ไม่กินน้ำขิงแล้ว
ขอยานัดอย่างเดียว จืดก็เข้าอย่างเดียวเลย
ไม่ต้อง
ทันปะเนี่ยทันรุ่นยานัดปะเนี่ย
ที่มันเหมือนมีเอาหัวแม่กุญแจมาสูด
<laughs> เคยดม
เคยเห็นตาทำ
จืดเนี่ยเต็ม
ว่าอย่าเล่น ตายายมาเล่นยาจะแจ้งความอยู่แล้ว
<laughs> เอ้าคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันครับเริ่มจาก
อ่ะ ค่ะ 5
5 4 3 2 1 ไป
3 2
เครื่องปรุงเมนูวุ้นเส้นผัดไทยได้แก่ วุ้นเส้น กุ้ยช่าย ถั่วงอก ไข่ไก่ น้ำมันพืช พริกป่น น้ำมะขามเปียก ไชโป๊ฝอย น้ำตาลทราย ถั่วลิสง ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำ เต้าหู้ กุ้งแห้ง มะนาว กุ้ง ผักชี หอมแดง
วันนี้เหมือนแบบพกแฟนคลับมาด้วยเนาะ
เอาแน่นอนครับเอาแฟนคลับขอเสียงหน่อย
อยากให้จับ
แน่นอนจริงๆถูกต้อง
หน้านี่คือหน้าแฟนคลับนี่คือยิ้มไม่หุบแล้วนะ
ถูกต้องใช่
ปากจะถึงรูหูแล้ว
ใช่
ยิ้มอย่างเดียววันนี้อะ
ต่อไป
น้ำมันค่ะ
ครับ
น้ำมัน
ใส่น้ำมันอันนี้เราใส่น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันพืชฮะ
ใส่ น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมัน
ครับเอาสีมาคล้ายๆกันเลยนะฮะ
ใส่เยอะเลย
อ๋อ
แหมมันเครื่องกระทะก็วิ่งหรอก
เยอะไปไหมเยอะไปตักขึ้นมาหน่อย
เยอะค่ะเดี๋ยวออก
โถ่
เดี๋ยวมันจะมัน
เราก็ไม่ถามเขา แสดงว่าคุณไม่เคยทำอาหารเลยใช่ไหม
เยอะไปก็ใส่ขึ้นมาหน่อยก็ไปเติมมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนเดิม
มันเป็นน้ำมันพืช
<laughs>
นี่ก็เล่นจังเลยนะ
อันนี้เรา แล้วก็หอมแดง
หอมแดงมาครับ มานี่พี่เผย
นี่นะคะ
อ๋อ
มะจิโปะ
อะไรครับ
น้ำตาจะไหลซาบซึ้งกับหอม
มาใช้ตามด้วยหัวไชเปลือยนะฮะ
หัวไชโป๊
หัวไชโป๊นะครับใส่ลงไป
คุณนี่เนาะเกเรียนตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาก็ไม่ค่อยจำศัพท์เขาอะเนาะ
เต้าหู้เต้าหู้
<laughs> พี่อย่าหัวเราะเสียงดังนะฮะ
น่าเกลียดเนาะ
ทำอาหาร <laughs> อ้าวนี่เรา
อันนี้คือเต้าหู้
เต้าหู้นะครับ นี่เต้าหู้นี่ทอดก่อนไหมฮะ
ทอดก่อนค่ะ
ทอดก่อน
ทอดก่อนบอกนี่แล้วคุณผู้ชมบอกเคล็ดลับด้วย
พริกป่นไปเลย
ครับ
ทอดก่อนทอดก่อนจะได้ไม่อมน้ำมัน
เขาเป็น
พริกส่วนเลย
ลูกมือที่ดีนะฮะเนี่ย
พี่เผยช่วยพี่ภู
ส่งให้ตลอดครับ
ส่วนพลอย
นี่ใส่โอ้โหดูพริกป่น
ก็รู ก็ดู
ลงไปเจียวนี่ปกติพริกป่นเขา
เขาโรยทีหลัง
ไฟแรงไหม
ปรุงทีหลังนะฮะ
เอามา
วุ้นเส้นผัดไทยนี่อยู่ตรงไหนฮะเคล็ดลับ
นี่ อ๋อวุ้นเส้นเราต้องเอาไปทำอะไรก่อนปะ
ต้องใช้วุ้นเส้นชั้นดี
ค่ะวุ้นเส้น
คะ
นะฮะต้องใช้วุ้นเส้นอย่างดี
อย่างดีนะคะเอาน้ำซุปมาเลยน้ำซุป
อันนี้ถามพี่ภูนิดนึงว่าวุ้นเส้นเนี่ยเอามาออกถอดมาจากห่อออกจากห่อแล้วเราต้องไปต้มไปอะไรก่อน
น้ำซุปไปแช่น้ำก่อนนะคะ
ไปลวกน้ำอะไรไหม
แช่
แช่น้ำ
นิดนึง
น้ำแช่น้ำเย็น
เย็นนี่ แช่น้ำเย็นก่อนค่ะ
เด็ดนิดนึง อ่ะ
นานไหมคะอันนี้
เดี๋ยวเรา
ก็ให้มันนิ่มอะค่ะ
ให้นิ่มนี่ใส่
อันนี้
ใส่น้ำเปล่านะคะ
อะไรฮะ น้ำเปล่าอ่ะ
โหถ้วยสวยมากอ่ะ
ให้ไม่ให้เส้นมันแข็ง
เดี๋ยวไว้
สวย
นะคะ
ตรงนี้ก่อน
อ่ะให้พี่เขาผัด
น้ำซุป ตัดมาฝั่งนี้บ้าง
มา
ตัดมาฝั่งนี้บ้างครับเอาละครับ
ฝั่งนี้ค่ะทีมกุ้งสด
ของเรานี่จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
ค่ะ
เราต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างบอกคุณผู้ชมก่อนครับ
สำหรับเครื่องปรุงเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นได้แก่ วุ้นเส้น กุ้ง หมูสามชั้น ชวนเจียว ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ขิง หอมแดง พริกไทยป่น น้ำมันพืช กระเทียมเจียว รากผักชี ขึ้นฉ่าย
อันนี้ใส่นะ
ใส่หมูสามชั้นก่อนนะคะ
ลงเพื่ออะไรครับ
เพื่อแทนน้ำมันค่ะจะได้ไม่
แทนน้ำมันอ๋อ
อ๋อเราไม่ใช้
มัน
มันจะได้ไม่
น้ำมัน
แล้วก็ใส่
ติดหม้อ
ชวนเจียวนะคะ
อะไรนะคะ
ชวนเจียวค่ะ พริกไทยหอม
พริกไทยหอม
แล้วก็หอมแดง
ของจีน
จีน
ค่ะ
เขามีชื่อเรียกว่าจวนเจียว
แล้วก็ขิงสดนะคะ
ครับ
ขิงสดแล้วก็รากผักชีค่ะนี่น้ำราดค่ะ
แล้วมี
อ่า
เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
ครับ
คือเราปรุงทีเดียวให้เสร็จเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
แล้วก็ใส่
กระเทียมเจียวฮะ
กระเทียมเจียวให้มันหอม
ครับผม
ถ้าเรากลัวติดกระทะเราก็ใส่น้ำมันหน่อยนึง
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
อ๋อ
จ้า
นะครับ
แล้ววุ้นเส้นนี่เราก็มาเค้าใส่ซีอิ๊วกับน้ำมันหอย
ครับ โอเค
แล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ
ใส่ลงไปครับ
แล้วเราก็ใส่กุ้ง
นี่
ครับ
คือวางไปคือเรียกง่ายว่าน้ำเราจะราดทีหลังเลยหลังสุด
ลาดกันสองคนนี้นี่เขามีอะไรก็
จ้าจ้า
tag team กันตลอด
อ๋อคือเขา
เมื่อคืนนี้เขาก็อยู่ด้วยกัน ตีดัมมี่
<laughs>
คนหนึ่งอมสองคนหนึ่งอมแมว
ค่ะ
รู้ลึกเนาะคุณเนี่ย
เราใส่กุ้งแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำซุปที่เราปรุงแล้วใส่ลงไปนะคะ
ครับ นี่น้ำซุป ครับ อ้าวนี่แหละครับราดออกไปแล้วต้องทำไมต้องไปอบไหม
อบค่ะ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไปจุดแก๊สรอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้ใครจริงจริงจริง
ผู้ชมครับเสียงฟูฟูนี่ไม่ใช่งูเห่านะฮะ
แต่เป็นเสียงของโวแก๊ส
หัวแก๊ส หัวแก๊ส
แต่
คือแก๊สเราเนี่ย
ครับ
ถ้า
แรงมากเรา
ครับ
ค่ะ
ไปดูทีมของพลอยดีกว่า
เดี๋ยวตัดไปครับ
นี่ ทีนี้โอ้โหดูความเหนียว
ตัดมาฝั่งนี้ครับ
ของวุ้นเส้น
แน่นอนจริงๆ
หลังจากที่ผัดกันแบบ เขาเรียกข้าวเนื้อ
พี่ภู
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามนะคะ
ใส่น้ำมะขามครับไฟเปิดอยู่ป่ะครับ
เปิดค่ะ
นี่
กุ้งแห้งนี่ผมสงสัยมากนะคุณผู้ชมครับ
ว่า
ทำไมต้องเรียกว่ากุ้งแห้งเยอรมัน
แต่นี้มันกุ้งแห้งกันอะไรคะ
อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาล
น้ำตาลเขาจะบอกว่า
ไม่ใช่ผงซักฟอกใช่ไหมครับ
โอ้
น้ำตาลนะฮะ
ป่านนี้ฟูไปหมดละ
กลิ่นหอมละมุนขึ้นมาคุณผู้ชม
มะขามมะนาว
เราใส่น้ำมันหน่อยนะคะแล้วก็
อีกหน่อยหนึ่ง
ใส่เพราะว่าเราจะใส่ไข่
พอ ค่ะ
ไข่มันจะได้ไม่ติดกระทะ
ค่ะ
คือที่เนี่ยมีเคล็ดลับเพราะว่าถ้าเราสังเกตผัดไทยที่อื่นจะใส่ไข่เร็วมาก นี
ถั่วงอกเรานี่แบบสด
่ ถั่วงอกวิธีการคือโรยข้างบนแล้วหกข้างล่างด้วยให้
อ่ะอันนี้
ๆไม่ใช่
มันเข้ากัน
ก็เคี้ยวเลย
นี่คือแบบกรอบๆเลยถั่วงอกนะเกือบๆขึ้นช่าย
สดสด อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กินใช่ไงคะที่
ขึ้นช่าย
ค่ะแล้วก็
แล้วมันมีขึ้นไม่ใช่ไหม หรือว่าขึ้นปุ๊บมันต้องใช่อย่างเดียวเมนูที่ทำประจำเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เชื่อป่าว่าพี่เขาตบกระทะอีกรอบเขาจะตบใส่คุณ
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ปรุงใส่ที่หลังไง
มาแล้วครับ
อ๋ออันนี้เขามีแบบห่อไข่แบบบางๆด้วยนะ
นี่ดูครับคือ ให้มันดูน่ารับประทานนะคุณผู้ชมครับตอนนี้คิดว่าแต่ละท่านคงจะ หิวกันเลยแหละ
โอ้
นะฮะเห็นผัดไทยแล้วหิวเลย
โห
นี่นะครับ ได้รับคุณค่าทางโภชนาการ
ครบถ้วน
ครบ5หมู่ใช่ไหมฮะครบหมดเลย
ครบหมด อ่ะทีนี้มาดูทีมคุณ เดี๋ยวอันนี้ให้ตกแต่งจานให้สวยงามนะคะ
ไปตัดไป กุ้งอบวุ้นเส้นครับตอนนี้
น้ำล้นแล้ว
ถ้าอย่างนี้คือแปลว่าเดือดใช้ได้
จ้ะ
แล้วทำไงต่อคะพอมันเดือดขนาดนี้
เดี๋ยวรอมันแห้ง
อ๋อ มันจะเดือดจนแห้งเลยเหรอคะ
รอให้มันเหือดลงไป
ค่ะ ค่ะคือเส้นนี่เราคือมาตรฐานดีมากเราต้องใช้น้ำเยอะนิดหนึ่ง
อ้าว
อ๋อ
ถ้าเป็นเส้นที่ไม่ใช่ของโรงงานวุ้นเส้นนี่นะคะคือต้อง
ครับ
พอสุกแล้วมันจะเปื่อย
มันจะเปื่อย
เส้นจะเปื่อยแล้วมันจะรูด
ใช่นะเครื่องเทศสำคัญเหมือนกันนะฮะ
จ้ะ
นี่อันนี้ คือขั้นตอนสุดท้ายนะ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายโรยหน้า
ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ใช่
ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ใช่ ขอจับมือนะครับใกล้จะใส่จานได้ยังครับ
<laughs>
ได้เดี๋ยวไล่มาโรย
ได้แล้วค่ะ
โห
จาน
นี่จะ
นี้เปิดแล้วก็ใช้
ที่นี่ดู
คอยเช็ค
โบแก๊ส
โรย
คอยเช็คอยู่เรื่อยๆ เติมอีกครับ
นี่แหละ
อันนี้แหละ
ให้มันหอม
จ้ะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับผม
ดับเลยค่ะ
ไปเลยครับ ยกมาใส่จานกันเลยครับ มา ด้านนี้ครับ
นี่เห็นไหม
ไม่ติดหม้อเพราะว่าเราใส่หมู3ชั้นลงไป
ไม่ติด
หูเยอะ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
วุ้นเส้นแบบ
ครับ
ไม่ดูเส้นมันยังดูน่ากินอยู่เลยมัน
เอ
ดู
เหนียว
าคุณช่ายมาโรยหน้า
ดูแบบว่า อิ่ม เต่งอ่ะเรียกว่าเต่ง
ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ
ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าอะไรครับไม่มีแป้ง
เพราะอ้วนอยู่แล้ว
ไม่มีแป้ง
เพราะไม่มีแป้งเพราะเราใช้ถั่วเขียว
ไม่มีแป้ง
100%
วุ้นเส้นท่าเรือไม่มีส่วนผสมของแป้งครับ
วันนี้เราต้องซื้อกลับไปสัก 2 ตันเพราะว่า
ใช้ธรรมชาติล้วนๆ
อะไรนะคะ
ใช้ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วน
2 ตันเลย
<laughs>
ๆเราสองคน
กินกัน10 ปีเลยนะ
เราไม่มีอบไม่มีอะไรเราก็ตากใช้แดดตากอย่างเดียว
แน่นอนครับ
ตากแดดอ๋อ
เอาละครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
อาหารทั้งสองทีมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้นำออกมาชมหน้าตากัน
ถูกต้อง ว่าเป็นยังไงเชิญทั้งสองทีมนำอาหารที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยออกมาเลยค่ะ
นำมาเลยครับโอ้โห
กับทีมเส้นเหนียวของพลอยนี่วุ้นเส้นผัดไทยโอ้โห
กุ้งอบวุ้นเส้นของพี่ลุหลานะฮะมา
อันนั้นก็เยอะกินได้เป็น10 คนนะพี่เขาบอก
อลังการงานสร้างมากคุณผู้ชมครับดูหน้าตานะฮะ
ค่ะ
อาหารของทั้งสองทีมนี่น่ารับประทานทั้งคู่
ก็เรียกว่ายังสูสีอยู่คือเราไม่รู้ว่าทีมไหนจะแพ้จะชนะแต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเพราะเดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการ
ครับ
ได้มาชิมกันค่ะว่ารสชาติของทีมไหนจะถูกใจถูกปากคณะกรรมการและเราสองคนที่สุด
รวมถึงเราสองคนนี่สำคัญมาก
คือเราเนี่ยเป็นธรรมสุด
ชี้ขาด ชี้ขาดเลย
ชี้ขาดเลยว่าทีมไหนจะชนะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะว่าทีมไหนจะคว้าตะหลิวทองคำไปช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
กองเชียร์